สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถ 7 ที่นั่งกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ Ford Everest นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับ รุ่นเทรนนะครับผม คันนี้ออกป้ายแดงอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ ป้ายแดงนะครับผม นี่คันนี้รถปี 2019 นะครับ เลขไมล์ 166,000 นะครับ แซมเปิดจำหน่ายราคา 719,000 บาทนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยครับคันนี้นะ รุ่นเทนนะครับคันนี้นะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ 180 แรงม้านะครับ คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของรุ่น Everest นะครับผมปี 19 นะ ไม่ใช่ตัวไบเทอร์โบนะครับ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ 180 แรงม้านะครับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องก็คือยังไม่มีการเก็บงานนะ เนี่ยให้ดูก่อน มาดู เห็นไหมน็อตสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยน็อตซอกด้านในก็สวยงามนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตะเข็บหรือว่าตัวซีลยาแนวเนี่ย เอาเล็บจิกไปเนี่ยเห็นไหมรอยเล็บแซมอยู่เนี่ย เดิมๆนะ ไม่มีขาดตอนนะ สวยๆเลยนะ เนี่ยฝาเดิมเนี่ยเม็ดอาร์อยู่แล้วก็เนี่ย มีปั๊มคำว่าฟอร์ดอยู่เนี่ยเดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่รูนี้ต้องกลมๆเท่ากันทุกรูนะรูกลมคมๆนะครับ เนี่ยดูไล่มาเนี่ยยาแนวอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะ จิกไปเนี่ยเห็นไหมเล็บแซมอยู่นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งหัวน็อตนะไม่ล้มเหมือนกันนะครับผมนี่ เนี่ยซอกด้านในก็สวยอยู่นะครับซอกแก้มนะ ดูในส่วนของเนี่ย น็อตแก้มสวยเนี่ยสวยงามนะ เนี่ยสวยไล่มานะครับ ในส่วนของตัวพุกยึดก็ยังอยู่ครบทุกตัวนะครับนี่นะ นี่สวยงามนะ ดูเครื่องยนต์ก่อนก็นิ่งๆนะครับผม ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบโช้คนะครับผม นี่ ปิดได้เลย นะเนี่ยปิดได้เลยนะครับนี่ สวยงาม ไฟหน้าเป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าเป็นฮาโลเจนนะครับผมรวมถึงไฟตัดหมอกด้วยเป็นแบบฮาโลเจนนะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางขอบ 17 นิ้ว นะครับเป็นของยี่ห้อดันลอปนะขอบ 17 นิ้วยางยิงของยันดันลอป นะครับผมเนี่ย ปี 2024 นะครับสัปดาห์ที่ 3 เพิ่งเปลี่ยนมาต้นปีเลยดูดอกยางเนี่ย ยังหนาปึกอยู่เลยนะดอกเดิกสวยอยู่เนี่ยดูสะพานยางสวยงามอยู่นะครับ เอเวอเรสต์นะครับผมนี่ไฟลงไฟเลี้ยว ติดนะครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ ภายในก็เป็นสีดำสนิทนะครับมาพร้อมกับในส่วนของ ผ้ายางก็เป็นตัว 5D นะก็ให้ไปตามนี้เลย นะครับผม ดูสำเนาเล่มกันนิดนึงก่อน สำเนาเล่มรถปี 2019 นะครับผม นี่นะปี 2019 นะครับ 180 ม้า 2,000 ซีซีนะคันนี้นะ ลำดับก็เหมือนเดิมครับลำดับที่ 1 อาคเนเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ สมุดรับประกันยังอยู่เลยนะ ดูก่อนเนี่ย นี่ครับออกรถ ของบริษัทอาคเนนะครับผม เมื่อวันที่มีระบุไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ระบุ ไม่ได้ระบุวันที่นะแต่รถคันนี้รถปี 2019 นะครับผมเนี่ย ในประวัติเข้าศูนย์ก็ เนี่ยครับเต็มเลยนี่นะครับก็ มี book service ให้นะครับประวัติเข้าศูนย์เนี่ยถึงวันที่ 21 เดือน 5 ปี 24 ที่ฟอร์ดเจริญนครนะครับผมเนี่ยเข้าศูนย์ล่าสุดเลย นะครับเลขไมล์ 150,000นะครับผมนี่ กุญแจก็เป็นรีโมท2ดอกนะครับผม ผ้าหลังคานะครับ เป็นสีออกเทาๆ หรือว่ายังสะอาดอยู่นะครับผม แอร์แบ็กคันนี้นะครับแอร์แบ็กมีอยู่ 4 ลูกนะครับมีคู่หน้า 2 ลูกนะครับแล้วก็ที่ม่าน นี่ครับม่าน อีก 2 ลูกรวมเป็น 4 ลูกนะอ่ะโทษทีครับเป็น 6 ลูกแอร์แบ็ก6ลูกนะมีที่เบาะด้วย รวมทั้งหมดเป็น 6 ลูกนะครับผม นี่นะ คอนโซลก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมนี่เกียร์นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่องน่าจะเป็นช่องเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะครับหรือ Android Auto นะนี่ก็คือช่องจุดบุหรี่หรือว่าช่องบันทึกกล้องหน้านะครับ แอร์ เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับแยกแสกความเย็นซ้ายขวาเลยนะครับสามารถเปิดที่คอนโซลก็ได้หรือเปิดที่ หน้าจอวิทยุก็ได้นะครับเดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับ เนี่ยซอกแก้มสวยอยู่เห็นไหมดู เนี่ย ซอกแก้มสวยงามอยู่นะครับผมมี scuff plate จากโรงงานนะ อันนี้ลองดึงดู สวยๆนะครับสวยอยู่ นะ น็อตแก้มก็สวยเห็นไหมครับ สวยงามนะ นี่นะ แอร์คันนี้แอร์รอบคันเลยนะครับเป็นแอร์ละแอร์ราวนะนี่รอบคันนะครับ นี่นะ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังสามารถที่จะเร่งแอร์ ได้จากข้างในได้เลยนะครับหรือเราสามารถที่จะล็อกไม่ให้คนด้านหลังปรับ ความเย็นก็ได้นะครับสามารถล็อกที่หน้าจอ ด้านหน้าได้เลยนะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ มีที่วางแก้ว มีแว่นด้วย นะครับ นี่ เก็บก่อนเนี่ยที่เท้าแขนนะครับผม ปึ๊บ ดู ดูซอกสวยอยู่นะถือว่าสวยอยู่ นะเนี่ยมีแต้ม arc จากโรงงานอยู่เลยนะครับ mark จากโรงงานอยู่ นะครับ ด้านท้ายจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับรวมไปถึงกล้องมองหลังด้วยนะ นี่กล้องมองหลังนะครับ อันนี้ฝาท้ายยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นโช้คนะฝาท้ายยังเป็นโช้คอยู่นะยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ ส่วนเบาะก็พับราบได้ครับแต่ว่าเป็นแบบ manual นะครับยังไม่เป็นเบาะพับไฟฟ้านะครับผม เห็นไหมหัวน็อตสวย เนี่ยสวยอยู่เลย ซีนเซิร์นเนี่ยตะเข็บไม่ขาดนะเล็บจิกไป เนี่ยเห็นไหม ตะเข็บเนี่ย ด้านข้างนะชัดเจน นะอีกฝั่งหนึ่งดูนะชัดเจนเหมือนกันนะ เนี่ย ซอกเซิร์กสวยนะมีปั๊มคำว่าฟอร์ดด้วย นี่ครับยานงยาแนวสวยงามนะ สวยงาม เนี่ย สามารถพับราบไปได้เลยนะครับแถว2กับแถว3นะครับพับแยกนะครับแยกพับแยกซ้ายขวานะ นี่จะเป็นแบบ โช้คอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ลองดูอันนี้มันจะเป็นบุกันเสียงนะครับผมเป็นแผ่นผ้าสักหลาดนะเวลา หินดงหินดีนะซึ่งฟอร์ดเขาจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นเป็นคัสซีเลยแต่เนี่ยเป็นฟอร์ดจะเป็นผ้าสักหลาดเวลาเราวิ่ง เหยียบดินมันก็จะไม่มีเสียงเข้าไปรบกวนนะครับผม แถมฟอร์ดตัวนี้มันจะมีตัวระบบตัวนี้ด้วยนะครับ ตัดเสียงอัตโนมัติเนี่ยครับระบบเนี่ยเขาเรียกว่า noise cancelling นะครับมันจะตัดเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะเนี่ยมันจะจับจากตรงเนี้ยเนี่ยด้านหน้าก็มีนะครับเนี่ย นี่นะ ลองดู เม็ดก็สวยอยู่นะเนี่ย mark จากโรงงานอยู่เลยนี่นะครับ mark จากโรงงาน ซอกสวยงามนะซอกเซิร์กสวยอยู่ เนี่ยซอกเซิร์กสวยอยู่แผ่นเพจของ Ford จะอยู่ฝั่งคนขับนะครับนี่ไม่มีรอยแกะนะยางเพิ่งเปลี่ยนมานะ warranty หมดปี69นะ เนี่ย สวยอยู่นะ เบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแบบ manual นะ central lock นะด้านนี้แล้วก็อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะเนี่ย นะครับผม ไฟหน้าจะอยู่ที่คอนโซลนะครับผมอันนี้ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังพาไปดูไฟตัดหมอกหลังก่อน นี่นะไม่ได้ทับทิมนะนี่คือตัดหมอกหลัง นี่คือตัดหมอกหลังนะไม่ได้ทับทิมนะครับผม ไฟลงไฟเลี้ยว นี่นะ ส่วนอันนี้บวกลบก็คือปรับแสงสว่างของหน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยเรา drop เห็นไหม drop ได้ drop เอา drop ได้นะ เนี่ยนี่เปิดปิดไฟหน้าด้านนี้นะครับผม นี่คือปรับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับผม ลองดูก่อน นี่ เลขไมล์คันนี้วิ่ง 166,689 กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับผมดูหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสนะครับ ที่แซมบอกเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดแอร์ ที่หน้าจอหรือที่คอนโซลก็ได้เราเปิดที่หน้าจอกดไป นี่กด แยกความเย็นซ้ายขวาเลยนะครับอัตโนมัติซ้ายขวานะ ส่วนด้านหลังที่แซมบอกเราสามารถที่จะล็อกไม่ให้เด็กน้อยหรือ ใครไปปรับได้เนี่ย เราเปิดด้านหลังนี่คือแอร์หลังนะเนี่ย เราล็อกด้านหลังได้เลยเพื่อป้องกัน เนี่ยเห็นไหมครับล็อกด้านหลังแล้วป้องกันคนไปปรับความเย็นเราปรับให้เขาก็ได้นี่นะ นี่คือปิดแอร์ นี่คือปิดหน้าจอเฉยๆเห็นไหม นี่ด้านหลังปั๊บปิดก่อนนี่ นะครับถ้ามาแค่2คนก็ ปิดแอร์ด้านหลังเอา นะนี่หรือเนี่ย เราปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จในส่วนApple CarPlay นะเชื่อมต่อ CarPlay หรือ Android Auto ได้ นะครับใส่ CD นะครับนี่ก็เป็นระบบ เปิดปิดหน้าจอ เราลองเพลงก่อนปั๊บ นี่นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เนี่ย นี่นะครับวอลลุ่ม เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับตัวนี้นะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับผม นี่เป็นไฟลงไฟเลี้ยวนะครับด้านซ้ายที่ปัดน้ำฝน นะครับปกตินะ เกียร์อัตโนมัตินะครับอันนี้ก็คือที่ใส่เหรียญเศษลงเศษเหรียญนะ ระบบ ปรับต่างๆแล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์สปอร์ตก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะกดบวกลบที่หัวเกียร์ได้นะครับเข้าเกียร์สปอร์ตเวลาขึ้นเขาหรือทางชันนะ change เกียร์เป็นเหมือนเกียร์ธรรมดาครับนะครับผม เก๊ะเกะมีอยู่ ที่เท้าแขนอยู่ นะครับผม อึ๊บ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับยังไม่ลอกนะถือว่ายังสวยอยู่ นะผ้าหลังคาก็สวยอยู่ นะครับนี่สวยอยู่นะ 7ที่นั่งนะ แนะนำ7ที่บ้างกันบ้างนะ Ford Everest 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับ รุ่นเทรนปี 2019 นะ เลขไมล์ 166,000 ราคา 719,000 บาทนะครับผม เผื่อใครเป็นสาวกฟอร์ดเกิดมาแก่งก็ลองตัดสินใจลองพิจารณากันดูนะครับ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ใครสนใจลองโทรมา 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ